ดีค่ะ ตรีฮักเกษตรค่ะพี่น้อง คลิปนี้ตามคำขอนะคะ ผู้ใดอยากฮู้วิธีการเฮ็ดปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ พี่น้อง ว่าเฮามีวิธีเฮ็ดแนวใด แล้วก็นำไปใช้กับพืชผักสวนครัวเฮาแนวใดนะคะ พี่น้อง คลิปนี้เฮาจะมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ วิธีการเฮ็ดปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ พี่น้อง ปุ๋ยเปลือกไข่นี่มันมีประโยชน์แนวใดวะติค่ะพี่น้อง ก็คือในโตปุ๋ยเปลือกไข่นี่ เปลือกไข่ถ้าเฮาบดนะคะ มันจะมีโตแคลเซียมในโตเปลือกไข่อยู่แล้วนะคะ พี่น้อง จะไปซอยให้พืชผักสวนครัวของเฮาเนี่ยแข็งแรง แล้วก็ขั้วเหนียวนะคะ บ่หลุดร่วงง่ายนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็คือคุณสมบัติของเปลือกไข่นะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ จะไปซอยเร่งรากให้กับพืชนะคะ ก็จะมีเกลือ เฮ็ดให้รสชาติของพืชผักของเฮานี่รสชาติดีนะคะ พี่น้อง ในมื้อนี้นะคะ เฮาจะใส่เปลือกไข่ คิดว่าทุกครัวเรือนก็คงที่จะมีกินไข่อยู่เนาะ บ่ว่าจะเป็นไข่ไก่ ไข่เป็ด ใส่ได้หมดนะคะ พี่น้อง ใส่ได้หมดเนาะ เฮากินแล้วเฮาก็สะสมไว้แบบนี้นะคะ ก่อนที่จะไปใส่นะคะ ให้เอาไปตากแดดก่อนเนี่ยจักหน่อยนะคะ ตากแดดให้มันแห้ง เพราะว่าในโตเยื่อไข่ ถ้าเฮาตากบ่แห้งนี่มันอาจจะเกิดเชื้อราได้ ถ้าเฮามาใส่นะคะ พี่น้อง ในโตเปลือกไข่นี่มันจะมีเยื่อของเพิ่นแม่นบ่คะ ถ้ามันบ่แห้งนี่คือพอเวลาเฮามาใส่นี่ บางทีมัน หรือว่าเอามาขยำ เอามาตำเนี่ย มันจะบ่แหลกนะคะ พี่น้อง เฮาก็ผึ่งแดดให้มันแห้งแหน่จักหน่อยนะคะ เนี่ย มื้อนี้เฮามีโตที่เฮาผึ่งแดดแล้ว แล้วก็มาตำไว้แหน่ แต่ว่ามาขยำไว้ แต่ว่าบ่ทันได้ละเอียดแฮงนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะมาตำอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าใส่ได้แล้วประมาณส่ำนี้นะคะ หลังจากนั้นมาเฮาเฮ็ดแนวใด มื้อนี้เฮาจะ <coughs> หมักใส่ในถุงเลยนะคะ ในถุงนี่น่าจะใส่ไข่ประมาณอยู่เกือบ 40 ฟองนะคะ พี่น้อง เกือบ 40 ฟอง บาดนี้เฮาจะใส่ปริมาณของ จริงๆ แล้วเฮาใส่ถุงขยำก็ได้นะคะ ขยำก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะบ่ละเอียดส่ำเฮาตำนะคะ เนี่ยค่ะ ในถุงนี่น่าจะประมาณ 40 ฟอง ไข่ที่เราเก็บได้นะคะ ในปริมาณไข่ 40 ฟองนี่เราจะใส่ผงชูรสอยู่ซองหนึ่งนะคะพี่น้อง อันนี้น่าจะซอง 10 บาทนะคะ ซอง 10 บาท เราจะใส่ผงชูรสอยู่ซองหนึ่ง แล้วก็เกลือ เกลือเราจะใส่อยู่ 1 ช้อนเต็มนะคะ สำหรับไข่ 40 ฟองเนี่ยค่ะ เราแกะแล้วเราก็ใส่เลย โรยผงชูรสลงไปเลยนะคะ เกลือนี่จะใส่อยู่ประมาณ 1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะ เพราะว่าไข่เฮามี เปลือกไข่เฮามีอยู่ 40 ฟองนะคะพี่น้อง เนี่ย ใส่เกลือ 1 ช้อน แล้วก็คนให้มันเข้ากันเลยค่ะพี่น้อง สูตรนี้บ่ต้องหมักนะคะ สามารถที่จะนำไปใส่กับพืชได้เลยนะคะ เป็นหยังเฮาจั่งใส่เกลือหน่อย เพราะว่าบางทีความเค็มของเกลือนี่ไปเจอกับต้นพืชที่มันอาจจะ ต้นมันบ่แข็งเนาะพี่น้องเนาะ อย่างเช่นผักที่กินใบพวกนี้นะคะ มันก็อาจจะเจอความเค็มของเกลือ อาจจะเฮ็ดให้ต้นพืชเฮาเสียหายได้นะคะ เนี่ยค่ะ เฮาคนแบบนี้นะคะ ถ้าเฮาใส่บ่หมด เฮาสามารถที่จะเก็บไว้ในถุงนี่ก็ได้ หรือว่าใส่กล่องก็ได้ค่ะพี่น้อง วิธีการใส่เดี๋ยวจะพาไปเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ วิธีการใส่ปุ๋ยหมักเปลือกไข่นะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการใส่นะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่ของเฮานะคะ ว่าเฮาจะใส่แนวใด ก็คือจั่งต้นมะเขือแบบนี้นะคะ เฮาก็จะโรยเลยนะคะ 1 ช้อน ปุ๋ยเปลือกไข่ 1 ช้อนต่อ 1 ครั้งนะคะ สามารถใส่ได้สัปดาห์ละครั้ง เนี่ยค่ะ โรย โรยไปเลย เนี่ยค่ะ หลังจากที่เฮาโรยแล้ว เฮาก็รดน้ำเลยนะคะพี่น้อง เนี่ย อันนี้เป็นน้ำหมักขี้งัวนะคะ เฮาก็หดเลยค่ะพี่น้อง เพียงแค่นี้นะคะ โตปุ๋ยเปลือกไข่ของเฮา มันก็จะซึมลงไปในดินนะคะ พืชเฮาก็จะได้กินเองนะคะ เนี่ยจะสังเกตเบิ่งว่ามะเขือของเรากำลังติดดอก แต่ว่าลูกมันเฮาก็เก็บไปแล้วรอบนึงนะคะพี่น้อง มันติดดอก ในช่วงที่มันติดดอกแบบนี้นะคะพี่น้อง ดอกมันก็จะบ่หลุดร่วงง่าย แล้วก็ ผลมันหน่วยน้อย มันก็จะบ่หลุดร่วงง่ายนะคะพี่น้อง เพราะว่าตัวแคลเซียมที่ได้รับจากเปลือกไข่นั่นล่ะค่ะพี่น้อง จะมาซ่อยเสริมพวกขั้วเหนียวนะคะ เฮ็ดให้พืชของเฮานี่ขั้วเหนียวนะคะ บ่หลุดร่วงง่ายนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็สิ่งสำคัญก็คือน้ำก็อย่าให้ขาดนะคะ สำหรับการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ที่ไว้กินเองนะคะพี่น้อง หรือว่าจะเป็นผลไม้นะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเช่นละมุดของเฮานะคะ ก่อนที่เพิ่นจะติดหน่วย หรือว่าพอเพิ่นติดหน่วยแบบหน่วยน้อยๆนะคะ มันก็จะมักหล่นแม่นบ่คะพี่น้อง สาเหตุที่ดอกมันบ่ติด ดอกมันร่วงหล่นคือจั่งซี้นะคะ บางทีนี่ก็คือ ถ้าเฮาบ่ดูแลดีๆนี่ก็คือขาดสารอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ก็คือมันจะหลุดร่วง ถ้าอยู่ในช่วงแบบนี้นะคะ เฮาก็สามารถที่จะใส่ปุ๋ยเปลือกไข่นี่แหละค่ะพี่น้อง มาใส่ให้เพิ่นเนาะ สำหรับผลไม้เฮาจะใส่ ถ้าต้นประมาณส่ำนี้เฮาก็จะใส่สองช้อนเลยค่ะ เนี่ย เฮาก็จะโรยไปบริเวณรอบๆโคนต้นของเพิ่นเลย ประมาณสองช้อนนะคะ 2 ช้อนโต๊ะเลย เฮาจะบ่ได้เอาชิดกับโคนต้นนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่เฮาตอนกิ่งมานะคะ สำหรับละมุดนะคะ กำลังดกเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย เพียงแค่ปีเดียว หลังจากที่เฮาตอนกิ่งแล้วก็มาปลูกลงเนี่ยค่ะพี่น้อง มันก็สามารถติดดอกออกผลให้เฮากินได้นะคะ หลังจากที่เฮาเอาปุ๋ยเปลือกไข่ใส่แล้ว เฮาก็จะรดน้ำเลยนะคะพี่น้อง เนี่ย เฮาก็จะรดน้ำเลย น้ำนี้ก็เป็นน้ำปุ๋ยหมักขี้งัวเฮานั่นล่ะค่ะพี่น้อง ซึ่งเฮาหมักไว้ใส่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ให้ใต้ต้นละมุด เฮาก็จะปลูกบักเขือไว้ข้างๆนะคะ ได้กินทั้งสอง ได้กินทั้งผลไม้ ได้กินทั้งบักเขือนะคะ เนี่ยค่ะ รดไปเลย แบบนี้ง่ายบ่คะพี่น้อง สำหรับปุ๋ยที่บางคนนี่ก็คือกินไข่แล้วก็จะทิ้งเลยนะคะ เฮาก็มาเว้าสู่พี่น้องฟัง แชร์ประสบการณ์ให้เบิ่งนะคะ ว่าวิธีการนำมาใช้ในส่วนของเปลือกไข่นี่ เฮาสามารถนำมาเฮ็ดเป็นปุ๋ยเปลือกไข่ได้นะคะ เอามาใส่กับพืชผักสวนครัวของเฮานี่ล่ะ เริ่มจากตัวเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ง่ายๆเลยค่ะ ง่ายบ่คะแบบนี้ บ่ต้องหมักนะคะ ส่วนที่เฮาใช้แล้วบ่หมด เฮาก็สามารถที่จะเก็บไว้ใช้ได้ไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ